บริษัทไหนมาส่งคะ
โอ้นึกว่านึกว่าบริษัทไหน
บริษัทไหนมาส่งเนี่ย
บริษัทมนโอมมนโอมโฮมซับ
มากับคุณหล่อ
มาส่งแล้วนะคะมากับคนหล่อจ่าเอ็ม
จ่าเอ็มจ่าเอ็ม
แมงกะบี้เหมานะครับ สามโบกนี้แมงกะบี้เหมา
ถามผมยังผมไหวไหม
ไหวต้องไหว
อ้วนขึ้น
อาศัยผู้ชายขึ้น
อ่ะอ่ะโอเคได้ครับผม
เดี๋ยวต้องอาศัยผู้ชายขึ้นเนาะ
อ่ะเดี๋ยวผมเอาขาขา
ให้แมงกะบี้ยกคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอก่อนรอทางนู้นก่อน
เยอะเลย
จะได้ยกทีเดียวรอทางนู้นก่อน
ป้าแตนไปเจอ FC มา
ไปแล้วมันแยกกันก็ไม่รู้
เอาแล้ว
วันนี้ก็มาที่นี่
ถามว่าไปให้ไปส่งที่ไหนคะไม่รู้ค่ะไม่รู้อะไรเลย
อ่าก็เรียกเรียกไม่ถูกใช่ไหมครับ
ยังบอกไม่ถูก
นี่ป้าแตนวันนี้ FC เขาบอกจะให้ลุงพลเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วเนี่ย
ว่าตรงจุดนี้เป็นจุดอะไรนะ
ค่ะจ้าค่ะ
แบกอ่าป้าเขายังงงอยู่ว่า
จัดไป
FC มาจะให้
พร้อมยังพร้อมยังทางนู้นน่ะ
นี่แล้ว
ขุดอยู่
รอรอก่อนรอ
เขามีผู้ใหญ่บ้านเหรอ
จะเป็นหมู่สิบครับเขามีถ้ามีเก้าหมู่บ้านจะเป็นนี่เป็นหมู่สิบ
เหรอ
เขาทำสวนยางอยู่ตรงนี้
เหรอ
นี่สวนยางเขาเนี่ย
เขาบอกว่าจะให้ลุงพลเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ป้าว่าไงอะ
ฮะ อีหลีมา
ใช่
ได้ไง
FC เข้ามาจะมาตามบอกว่า
เพื่อนบ้านจะ
มันมีมีเก้าหมู่บ้านด้วยจะเป็น
แล้วบ้านอยู่ไหนบ้างอะไม่เห็นมีหลังคาเลย
ก็พูดถึงว่าพอลุงพลมาอยู่แล้ว
เริ่มก่อตั้ง
หมู่บ้นจะมีขึ้นมา
เริ่มก่อตั้ง
ครับคือเจริญขึ้นมา
ดีใจมาก
เหรอ
FC เขาว่าอย่างนั้น
ไกลเนาะ
ป้าไปซื้อของเมื่อกี้เขาบอกว่า
ไกลไหม
มีด้านมันอยู่ใกล้ๆเรา
นั่นเห็นไหม
เขาดีใจเนาะ
มีคนดีใจมากยินดีต้อนรับลุงกับป้ามากเลย
เขาก็เลยถามว่า เขาก็เลยถามว่าไปอยู่ที่ไหนคะ ไม่รู้ค่ะเพราะว่าอยู่ตรงป่ามัน
ไม่รู้บ้านอะไร
เขามองซ้ายมองขวามีแต่ป่ามันกับป่ายาง
เขาบอกเขาบอกให้ป้าไปซื้อที่เขาด้วยใช่ไหม
เขาบอกให้ป้าไปซื้อที่เขาด้วย
ไกลไหมป้าแตน
นี่ไงบอกป้า ป้าเลยบอกว่าตอนนี้ป้าจะอยู่ติดกระเป๋านิดหน่อยค่ะแต่ว่า
สิบบาท
ยูทูปเบอร์ยังมีค่ะทุกคน
ไกลไหมอยู่ไกลไหม
บ้านยังกองคือเพื่อนบ้าน
จักยำว่าได้
ซื้อแล้ว เดี๋ยวไปธนาถ้าทานจะไปบ่อยเพราะว่าตรงนี้อะ
ร้านใหญ่
เขามีอุปกรณ์ครบครัน
ครบวงจรครบวงจร
กระเบื้องยันยันทุกอย่างเลยอะไรนะที่เขาหลุดดูดน้ำน่ะ
ซับเมิร์ดไดน้ำปั๊มน้ำ
ทุกอย่างเลย
ว่าปั่นกันทั้งบัวทั้งเนี่ยละเงือกหลายเวลาเอาเห็ดบ่ไทย
โอ้ยบ่ไทยเหลวเจ้าเฮ็ดสิไทยแต่ตอนเจ้าบ่เฮ็ด
จ่าไปไหนวะจ่าเอ็มนะ
เออ นั่น โอ้ย เดี๋ยว
มาพอดีเลยโอ้ย
มาพอดี
นาทีกำลังกินฮอด
โอ้ไปยก
ขึ้นฮอด
ไปยกโบกเดียวกันเนี่ยไปยกโบกกัน
เอายกขึ้นอีกแล้วว่ามือนี่ดวงดีเบิดมือ
ไปร้านไหนก็ได้ยกยังวะ
เขาปิดร้านเนี่ยเขาคำนะ
ว่าด้วยพาไปหิวเข่าอยู่ป้า
เออเป็นได้บาทนี่ยกขึ้นเองยกขึ้นเอง
พอเขามีคนอยู่
เขากำลังปิดร้าน
อืมคิวสุดท้ายเด้
นุนกตังนะครับมึงมึงเท่าดอกเลยถ้าไปซอยแน่เหรอก็จีว่าเออสุดท้ายเขาคอยบ่มาบ่แล้วเด้อคือบีแอนนะ
จังได๋คำเว้า
ก็ยังเอาช็อตสุดท้ายอยู่
จังได๋ความเว้ามันบ่
ถ้าหนูไม่มาทำเนี่ยไม่ไม่เสร็จนะนี่มันว่าเอียงล่มนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเมย์ลุงเผาพี่แอนแล้ว มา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 
เดี๋ยวสิน
มาเร็ว
ความเว้าน้ำเพิ่น
โอ้โห
ซอยเพิ่นก่อน
มามา
มาเออเออ
ปาดขี้ตมดินดินเหนียวผสมดินดาดอีกบัดเท่านี้โอ้ย
อย่าอย่าไปใส่แม่ครัวเด้อเฮ็ดห้ามใส่แม่ครัวลงตัก
ไม่ได้กินเขา
ลุงพันธุ์ไปใช่ปะ
ไปกินเขาก็เกลือ
ลุงพันธุ์เข้าไปแล้วปะ
บ่แซ่บทันทีเลยเหรอ
ลุงพันธุ์
โมโห
เขาเด้อ
กันใส่แม่ครัวนี่เมื่อเนื้อน่ะเจ้าบ่ได้กินเขาเด้อ
ลังผสมดินดาด
อาบน้ำนอนเด้อ
อาบน้ำนอนเลยเนาะ
เอาสิบ่ได้กิน
เริ่มแล้วนะคะ โครงการ
เป็นหยังจำน้ำปลาก็ได้
ห้องน้ำนะคะ
ช่วงนี้ต้องให้
อันนี้คือวางท่อนะวางท่อน้ำโอ้โหมีแตีหินเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้โห เสียงรถไม่พัน โอ้ตัวแรงตัวแรง
เห็นเนาะแล้วไปใส่
ตัวแรงมาแล้วบึ้นบึ้นอยู่พุ่น
ลงคลิปคนไปลงคลิป
ไปสุวงที่แล้วเด้อ
บ่แล้วนะบัดบอกบัดเบิ่งแน่มีแต่ขุด
บานุนะคะ กลับมาก็มาลุยค่ะ
อานุเอาบ่เดี๋ยวอานุเอาสุดยอดนุนุบ่ต้องใส่เครื่องขุดเลยนุตักขึ้นตักขึ้นอย่างเดียว
บ่ทันได้
เอาบ่พื้นกันอีกแล้วเพื่อบ่ได้เด้
งับมาเนาะเต็มหลังรถเลย
ถ้าใครไม่ได้ขุดโถนี้ห้ามปลดทุกข์เป็นอันขาด
เอาแล้ว
เอาแล้วครับดีนะที่ข่อยขุดแล้ว
มีใครขุดบ้างหลักฐานอยู่ในคลิปใช่ไหมนะคะ
เย้
ถ้าใครไม่ลงไปขุดนะคะ
เอาแล้ว
เราจะห้ามปลดทุกข์นะคะ
บ่ได้ขี่แล้วบ่ได้พูดได้ก็ขุดบ่ได้ขี่แล้วครับคำสั่งป่ามาแล้วครับผม
คำสั่งมาแล้วครับพี่น้อง
เอาลุงกินน้ำโยลุงกินน้ำอยู่
เฮ้ยบานุต้องปล่อยบ้างแล้ว
ดีนะ
ปล่อยให้คนเขาทำบ้างแล้ว
ดีนะได้สองจึกอยู่เมื่อกี้นี่
ผู้ใดตั้งกฎมา
ต้องมีต้องมีในกล้องของมนโอมตอนนี้นะคะ
เดี๋ยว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 
ปากแปรมาทันแล้วมาทันแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันออกมาตั้งนานเลยคือว่าจังซั่น
โอ้โหไหวแล้วไหวแล้ว
นี่ยังบัดเนี่ย
มันมันหน้าก่อนเดี๋ยว
ป้าป้าป้าดูลงแล้วเด้อ
มันหน้าก่อนวันนี้ค่ำแล้ว เดี๋ยวป้าขอตัว
โอ้น้ำออกเหรอ
ตอนช็อตพี่แอนลงนี่ตัดออก
เอาเอาตัดออกตัดออกพี่น้องตัดออกครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้แหละครับผมตัดออก
พี่พี่แอนมีสิทธิ์ได้อะไรนะปลดทุกข์แล้ว
มีมีสิทธิ์ได้ขี้แน่นอน
ตอนผม
เซนเซอร์เนี่ยเซนเซอร์เนี่ย
ใช่
ตุ๊ด
เออ
เปลี่ยนเพิ่งไปขี้
ขนาดลุงลงยังสองสองรอบสามรอบก็ยังไม่เยอะขนาดนี้นะ
ตอนพี่แอนลงอะกล้องมา
เพียบเลย
ไปสะพ่อเฮาเมื่อเห็นกับเขา
เดี๋ยวหยุดถ่ายสักพักดีกว่า ให้พี่แอนขึ้นก่อน
เอาเดี๋ยวเขาหยุดก่อนก่อน
หยุดแม่พี่น้อง
ว่าสั่งว่า
คนคนคนมันสิครับ
พ่อบอกใหญ่นี่คือคุณหูหน่อยน่ะ
เฮ้ยแปดสิบป้า
นู่นนี้ไปไหนอ่ะนู่นนี้
คือเป็นอย่างนี้คือมันลงลงได้เลยใช่ไหมลงได้เลยเนาะ
หนูไปไหนอะ
ไม่ใช่รถไถรถตามรถไถใหญ่
อ๋อหาไปแมงดา ยำนู่นนี้ตามหาแมงดานะครับ